สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องค่อยบอกจะแล้วข่าวด่วนนะครับ เป็นยังไงนะไหลนะครับ ป้าแปลงผักออกมาตอบชัดแล้วใช่ไหม นะครับ ขนาดหม้อต้มเนื้อนะครับ ป้าอยู่ตรงนั้นนะครับ มึงยังไม่เชื่อเลย มึงไปฟังใครก็ไม่รู้ ชัดไหมไหล อ่ะ ย้ำนะครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดตอนนี้เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะ เป็นเพียงแค่นิทาน ก็เป็นอย่างที่ผมพูดอ่ะ คนเราอ่ะ ถ้าไม่มีหลักฐานก็ฝากใครไปก็ได้ แอดมงแอดมินก็ได้ เขาอยู่ที่นั่น แล้วป้าก็ไปซีกอบ่อยฝากไปได้ ไปฝากไว้ที่บ้านย่า ย่าชีก็ได้ หรือฝากไว้ที่ใครก็ได้ เอฟ ซี เห็นไหมครับ มันสามารถฝากฝากได้หมด ทำเป็นอะไรก็ได้ นะ แล้วป้าก็ประกาศแล้วเมื่อกี้นี้มีอะไรส่งมาเลย มีอะไรส่งมาเลย ถ้าคิดว่าช่วยได้จริงๆมีอะไรส่งมาเลยนะครับ เออ ไม่ต้องไปรีลงลีลาหรอก มีอะไรก็ส่งไปเลย เห็นไหมครับ นะวิธีการช่วยเนี่ยมันมีช่วยเยอะแยะ นะครับ แล้ววันนี้นะครับ สิ่งที่ป้าออกมานั่งพูดเมื่อกี้เนี้ยผมดูคลิปอยู่เนี่ย มันก็มันก็จริงอ่ะ แกพูดถูกอ่ะ ป้าแกพูดถูกอ่ะ อันนี้ อันนี้ก็จริงๆนะ แกเจอเรื่องราวอะไรมาบ้าง สี่ห้าปี เมื่อก่อนนี้ครอบครัวไม่เคยเชื่อป้าเลย ไม่เคยเชื่อป้าแปลงผักเลย พูดยังไงก็ไม่เชื่อ พูดยังไงก็ไม่เชื่อ ป้าต้องเจ็บปวดมากี่ปี ป้าต้องเจอเรื่องเลวร้ายมากี่ปี วันนี้ผมไม่ได้มาการไม่ได้มาซ้ำเติมไม่ไหลนะครับ ผมไม่ได้มาซ้ำเติม แต่ว่า เออเราอยู่กันมาสี่ปีเนี่ย หลายคนน่ะนะ ไหลไปอ่านคอมเมนต์ด้วยนะ ว่าเขาคอมเมนต์ว่าอย่างไร เขาบอกว่าจะช่วยช่วงแต่อุทธรณ์แล้ว ชั้นต้นทำไมไม่ช่วย ตั้งแต่เริ่มต้นทำไมไม่ช่วย ถูกต้องไหม เออ วันนี้ไหลต้องรับความจริงให้ได้นะครับ เวลาผมโดน แม่นางเอกพูดใส่เนี่ย ผมก็ต้องรับความจริงให้ได้ ว่าที่นี่แกพูดจริงไหมถูกไหมอ่ะถ้ามันจริงแล้วมันถูกเราก็ต้องมอบ แล้วอย่างวันนี้แม่นางเอกพูดถูกพูดจริงไหลก็ต้องมอบ เพราะอะไรครับ เพราะไหลบอกว่ามีไหลมีหลักฐานต้องนานแล้วตั้งแต่สิบสามสิงหาแล้วไหลไหลหลังจากสิบสามสิงหาไหลก็พูดมาจนเนี้ยจนเนี้ยยี่สิบเก้าสิงหาแล้วไหลก็ยังไม่ให้เอกสารสักทีคือไหล แล้วไหลก็มานั่งพูดไลฟ์สดอ่ะคือมันพูดเพื่อเอายอดวิวพูดเพื่อเอาใจแม่แม่ หรือเปล่านะครับ คือตรงเนี้ยทุกคนเขามองกันออกนะครับ อย่างผมเนี่ยไปช่วยอะไรช่วยลุงไม่ได้ เอฟ ซี เราเป็นคนนอกเราไม่สามารถที่ไปช่วยอะไรเขาได้ จริงไหมครับ เออ อันนี้เราพูดตรงๆในเมื่อไหร่มันประกาศไปแล้วเนี่ยเนี่ยป้าเขาก็ประกาศแล้วเนี่ย มีหลักฐานส่งไปสิ ส่งไปให้เขาสิ รออะไรอ่ะ รอช้าอะไรล่ะ ฝากใครไปก็ได้ จะให้ป้าเข้าไปเหรอ นะครับ แกก็พูดแล้วนะครับ แกพูดชัดแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ แกต้องเจออะไรบ้าง แล้วแกไปกินข้าว มันคือกำลังใจที่แกได้ จากที่แกไม่เคยได้จากคนในครอบครัวเลยหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่ป้าพยายามสื่อ นะครับ ถ้าสื่อผิดต้องขออภัยป้าด้วย แต่วันนี้ผมไม่ได้มีการมาซ้ำเติมหรอก คือถ้าคุณคิดจะช่วยอ่ะ ถ้าคุณคิดจะช่วยอ่ะนะครับ หลักฐานนะมันมีเนี่ย จะรอพระแสงคองง้าวอะไร ลีลาทำไม ถูกต้องไหม อันนี้เราพูดจริงๆ ถ้าหลักฐานที่มึงช่วยได้เนี่ย ถ้ามันดีจริงอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวป้าเป็นผักแกออกมาพูดเอง ในอนาคต แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ รอจบคดี มึงก็ใจเย็นๆสิ มึงจะให้มึงจะเรียกร้องให้ป้าแปลงผักออกมาพูดถึงมึง ถึงมึง ชื่นชมมึงอวยมึงอย่างนี้เหรอ เขาทำไม่ได้ เขาต้องเป็นกลาง เขาต้องอยู่ตรงนั้น นะครับเขาต้องออกเขาเขาต้องหาวิธีที่จะช่วยพ่อพี่เอกออกมาไม่ใช่มาหาวิธีที่จะต้องมานั่งอวยมึงเพื่อให้มึง เด่นโดดเด่นมันไปไม่ได้หรอกแล้วคือแกก็พูดชัดแหละแต่แกก็พูดเหมือนเชิงให้เกียรติแหละ นะครับแกพูดเหมือนเชิงให้เกียรติแหละ แกก็พูดแบบไม่อยากพูดอะไรแรงมากนะพี่แกก็พูดแบบแต่เราก็ฟังออกอ่ะทุกคนก็ฟังกันออกอ่ะ นะครับทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ เนี่ย แฟนดงแฟนไดที่ป้าแกพูดเนี่ยทุกที่ที่เมื่อวานเนี่ยมันซึ่งมันมันคือผมก็พูดตรงหมดนะถ้ามีทำไมไม่ให้ฝากแอดมิน ไปหรือวันนั้นเนี่ยถ้ามึงให้จริงๆเนี่ย กล้องวงจรมึงก็มีมึงก็เปิดเห็นนี่ว่าเขามาทำไมมึงมึงไม่ขับรถออกมาแล้วยื่นให้กับเขาล่ะ แล้วก็ไม่ต้องถ่ายคลิปล่ะว่านี่คืออะไรนี่คืออะไรทำไมวันนั้นเขาไปทำไมมึงไม่ เขาไปจอดยันหน้าบ้านแล้วนะ ฮะ เขาไปจอดถึงหน้าบ้านแล้วเขาลงมาให้ยาตายายผูกแขนเนี่ยมึงก็เห็นในกล้องวงจรมึงก็โทรมาหายายให้ยายบอก ให้ยายบอกว่าแม่นางเอกรอแป๊บนึงเดี๋ยวผมเอาไปเดี๋ยวเอานี่ให้เออเนี่ยก็ทำได้เนี่ย ทำไมอ่ะทุกคนก็ไม่ถ่ายคลิปกันอยู่แล้วทุกคนก็ไม่ถ่ายอยู่แล้วถ้าจะให้ให้แบบเงียบๆหลักฐานนะที่มันช่วยได้ให้แบบเงียบๆสิเออ นะครับผมเชื่อว่ามันมีนะมันผมผมเชื่อว่ามันมีแต่หลักฐานมันจะช่วยได้หรือไม่ได้ป้าก็พูดอยู่แล้วว่าถ้าไม่ได้ก็ตีตกไปถ้ามันช่วยได้ก็เป็นผลดี เห็นไหมเนี่ยเออถ้าหลักฐานถ้ามึงมีมึงส่งไปเลยมึงอย่ามานั่งรำมาบทงอนน้อยอกน้อยใจ เรียกร้องความสนใจเพื่อ เวลานี้ไม่ใช่เวลาที่ต้องมานั่งเรียกร้องความสนใจ แม่นางเอกเขาพูดอยู่ว่าขนาดไหลยังเป็นห่วงลุงขนาดนั้นแล้วเขาเป็นเมียล่ะ เขาจะห่วงขนาดไหนแล้วเขาอยู่กันมาป้าแกก็พูดชัดว่าเขาไม่เคยทิ้งเลย ไม่เคยทิ้งลุงไปไหนเลย ลุงส่งพระไปไหนเลยไม่เคยเลยเห็นไหมไหล เออวันนี้จะรำพระบทอะไรมากมายละไหลเอ้ย เข้าใจไหมครับรีบเลยความเจ็บปวดที่เขาได้รับมาห้าปีเนี่ย ไหลเคยเห็นไหมว่าเขาเจ็บปวดอะไรบ้าง แล้ววันนี้การที่ไหลออกมานั่งพูดแบบนี้ว่าเขาไปกินข้าวเนี่ย ให้นึกถึงคนในในอยู่ข้างในบ้างเนี่ย เนี่ยไหลพลาดนะคำพูดเนี่ยนะไหลพลาดเลย ไหลพลาดอย่างหนักเลย จริงไหมครับ ไหลต้องเห็นใจพี่สาวไหลนะว่าพี่สาวไหลเนี่ยเจออะไรมาบ้างถ้ามันคิดจะช่วยจริงๆอ่ะ เขาน่าสงสารนะไหล ให้เขาได้มีรอยยิ้มบ้างเถอะ เขาต้องสู้อยู่คนเดียวแล้วลูกเขาอีกสองคนละไหลเอ้ย หลานมึงอีกสองคนละไหล นะครับเออฝากไว้ให้คิดพิจารณาหลานมึงอีกสองคนล่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ เขาประกาศแล้วเนี่ย รีบเลย เอาไปฝากไว้ที่บ้านย่าชีก็ได้หรือฝากใครก็ได้ไม่ต้องไปทำคลิป ถ้ามันช่วยได้จริงเดี๋ยวเขาพูดเอง เออไม่ต้องไปเรียกร้องคะแนนความเห็นใจจากเอฟจากจากเขาหรอก นะครับจริงไหมซีกูก็โดนทัวร์ลงเหมือนกันในช่วงนั้นที่กูจะไปเยี่ยมนั่นนะกูพลาดอันนี้กูก็ขอโทษเขาไปแล้ว เออจริงไหมซีครับเราพลาดอันนี้เราพลาดเราก็ต้องขอโทษอันไหนที่เราพูดไปเนี่ยที่มันไปทำให้เขาเดือดร้อนเราก็ต้องขอโทษก็คือจบ จริงป่ะ ใช่ไหมครับผมมาพลาดอันนี้ผมยอมรับคนเราลูกผู้ชายไว้หลายเว้ยพลาดขอโทษจบ แต่คนอย่างไหลขอโทษใครไม่เป็น นะครับอย่างกูมึงก็ไม่ขอโทษ มึงไม่ขอโทษกูหรอกแต่สิ่งที่มึงตีติติงกูเนี่ยเนี่ย พูดออกมาให้ทัวร์มาลงกูเนี่ยมึงไม่ขอโทษกูหรอกกูรู้ กูไม่ต้องการคำขอโทษจากมึงหรอกกูต้องการความจริงใจ มึงพิสูจน์สิ มึงพิสูจน์ความจริงใจดิ จริงไหม เออ มึงพิสูจน์สิว่ามึงห่วงพี่เขยมึงจริงมึงพิสูจน์สิ ไม่ใช่มานั่งพูดรำพบทเพ้อภาวนาไปนะครับวันนี้ครับสิ่งที่แม่นางเอกออกมาพูดนะผมเห็นด้วยแล้วมันก็ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อวานนี้แล้วว่าถ้าจะมีหลักฐานก็ส่ง แต่ยังให้เขาเข้าไปมันเขาไม่เข้าเข้าไปเดี๋ยวก็เป็นประเด็นอีก เข้าใจไหมเพราะอีดำอยู่ตรงนั้น เห็นใจเขาด้วยสิ ถ้ารักเขาจริงอ่ะ เออไม่ใช่เอาแต่ใจงอแงเหมือนเด็กเพิ่ง เฮ้ยนะไอ้สี่ครับ ผมพูดถูกไหมอันนี้ผมไม่ได้มาซ้ำเติมนะผมบอกตรงนี้เลยผมไม่ได้มาซ้ำเติม เออ มึงพูดผิดด้วยสิ่งที่บอกว่าเนี่ยหลักฐานอยู่ที่ผมแล้วเนี่ยจะให้ผมคานต่ำเอาไปให้เหรอคำนี้ไม่น่าพูด อีกคำหนึ่งก็ไม่น่าพูดที่ว่าป้าป้าแปลงผักไปกินข้าวกับผู้ใหญ่ใจดีคำนี้ไม่น่าพูด ไว้ห่วงคนข้างในบ้างเนี่ยพลาดสองข้อนะ พลาดสองข้อนะ นะครับคลิปนี้ หลายพลาดหลายจุดเพราะฉะนั้นไหลต้องรับให้ได้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นสิ่งที่แม่นางเอกพูดอย่างผมโดนแม่นางเอกติติงออกแม่เอกพูด อ่ะเขาพูดถูกเราก็น้อมรับแล้วก็ขอโทษ จบ เออถ้าคิดว่ามีหลักฐานเด็ดช่วยเขาได้รีบพิสูจน์มึงต้องพิสูจน์